สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรมตรวจสอบคุณสมบัติของโทรศัพท์เนี่ยเรากดเข้าไปนะครับในตอนนี้เราอยู่ที่แถบเมนูของแผงควบคุมนะครับ ซึ่งก็จะบอกแบตเตอรี่ในตอนนี้นะครับเครือข่ายนะครับ ก็จะเป็น dtac เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ มีคร่าวๆ ก็จะมี แรมนะครับ ถูกใช้ไปตอนนี้ 72% นะครับ พื้นที่เก็บ พื้นที่ ของ ROM นะครับ 128 กิกะไบต์นะครับ ใช้ไป 85 กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้เป็นคร่าวๆนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็จะมีชื่อ Oppo ยี่ห้อนะครับ A9 2020 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับทีนี้เรา มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็ให้ เรานะครับดูที่การทดสอบนะครับ การทดสอบให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ในนี้ก็จะมีการทดสอบให้เรานะครับ ทดสอบไฟฉายนะครับ ทดสอบการสั่นสะเทือน ทีนี้เราลองคลิกดูนะครับ ทดสอบการสั่นสะเทือน เขาก็จะถามว่ามันมีการทำงานหรือไม่ ตอนนี้การสั่นสะเทือนเครื่องโทรศัพท์สั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเอา ให้ท่านผู้ชมได้ฟัง แล้วก็ตอบเลยนะครับว่าใช่ อันนี้ก็จะเป็นการ ผ่านนะครับอยากให้ เราได้ดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ การแสดงนะครับ แสดงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่จะบอกว่า หน้าจอของเราเนี่ยมีการ burn-in หรือพิกเซลใดๆโดดเด่นหรือเปล่านะครับ ถ้าเรา พร้อมแล้วก็กดเพื่อดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสีขาวครั้งครับ เป็นสีแดง การแสดงผลนี่เป็นยังไงนะครับ จากด้านบนถึงด้านล่าง นะครับ สีน้ำเงิน ทีนี้อยากจะให้ดูในเรื่องของ โปรนะครับ ที่มีคำว่าโปรอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือเราต้องปลดล็อกหรือชำระเงินเพิ่มนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 99 บาทนะครับ 225 หรือจะเป็น 575 นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมมาให้เราได้ใช้งานได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทดสอบใหม่ทำไง ก็ให้เรากดที่ปุ่มรีเซ็ตด้านบนนะครับ แบบนี้แล้วก็ทดสอบใหม่ได้ ทีนี้เราจะกลับไปที่ หน้าแรกของเราตรงนี้นะครับ